เพิ่มพื้นที่ว่างให้โทรศัพท์มือถือ จัดการรูปภาพที่ไม่มีประโยชน์ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านมาเคลียร์พื้นที่บนโทรศัพท์มือถือของเรากัน ถ้าของใครนะคะ ที่พื้นที่เต็มทั้งๆที่เราเนี่ยไม่ได้ดาวน์โหลดแอปอะไรเลย วันนี้น้ำก็จะพาทุกคนมาเคลียร์พื้นที่ เพิ่มพื้นที่ว่างจากแอป Messenger กัน อย่างเช่นทุกคนเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะ มันจะเป็นพื้นที่เก็บข้อมูลของอุปกรณ์ ทุกคนจะเห็นว่าเราเนี่ยใช้ไปแล้ว 75 GB จาก 256 GB เขาก็จะบอกรายละเอียดเนาะ ซึ่งเราใช้ที่เป็นภาพไปแล้ว 141 MB โอ้โห ส่วนที่เหลือนะคะที่เป็นสีส้มๆเนี่ยเป็นคือแอปและรายการอื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับรูปภาพบน Messenger นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาจัดการขยะที่มีปริมาณ 141 MB นี้ออกไป ก็ง่ายๆ ให้เรานะทุกคนเข้าไปที่ Messenger จากนั้นไปที่คำว่าเมนูด้านล่างขวามือ และให้เราไปที่ตัวนี้ค่ะ การตั้งค่า การตั้งค่ากดแตะเข้าไป จากนั้นเลื่อนขึ้นนะคะ ทุกคนเลื่อนขึ้นไปที่พื้นที่เก็บข้อมูลของอุปกรณ์ ไปดูซิ นี่ มันก็จะโชว์มาแบบนี้ ถ้าของใครที่สีน้ำเงินเยอะๆ นั่นแสดงว่ารูปภาพบน Messenger ของเราเนี่ยถูกส่งหรือว่าถูกเก็บไว้เยอะมากๆเลยนะคะ มันก็เป็นสาเหตุที่จะทำให้โทรศัพท์มือถือของเราพื้นที่เต็มนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นก็ให้เรากดไปที่ดูทั้งหมดค่ะ ดูทั้งหมดในหัวข้อจัดการสื่อ กดไปที่ตัวนี้นะคะ เราจะไปเคลียร์รูปภาพที่ไม่มีประโยชน์ออกไป เพราะว่ารูปภาพเหล่านี้กินพื้นที่ของเรา เราไม่สามารถดาวน์โหลดแอปอื่นได้ เพราะฉะนั้นวิธีการเคลียร์หรือการลบรูปภาพง่ายๆ กดไปที่จุดวงกลม 3 จุดมุมบนขวามือ กดไปที่เลือกสื่อ และก็ติ๊กรูปภาพนั้นๆที่เราต้องการจะลบออกค่ะทุกคน ดื้อๆเลือกไปเลย รูปไหนไม่มีประโยชน์กับเรานะคะ เราลบมันออกไป เพราะว่าจะกินพื้นที่เรามากๆ เราลบออกไปได้เลยค่ะ หรือเป็นรูปภาพที่ใครส่งมาหรืออะไรยังไงนะคะ ก็จัดการลบออกไปได้เลยนะ จากนั้นก็กดถังขยะมุมบนขวามือได้เลย กดคำว่าลบ เพียงเท่านี้นะคะ พื้นที่ของเราก็จะเพิ่มขึ้นมา อย่างของน้ำเขาก็จะจำแนกแชทนั้นๆไว้เนาะว่าแชทนี้กินพื้นที่ไปแล้วกี่ MB กินพื้นที่ไปแล้วกี่ MB มีรูปภาพที่กินพื้นที่ไปแล้วกี่ MB เราก็สามารถกดเข้าไปที่แชทนั้นๆแล้วก็เลือกลบรูปภาพได้เช่นเดียวกันสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชม